เขาก็เลยไปทำแต่เขาไม่ได้ทำสูตรเดียวกับร้านประสิทธิ์นะ
อ๋อ
เขาเป็นสูตรสูตร
ไม่มีใครกล้ากินเลยเหรอ
ร้านประสิทธิ์มันจะออกบ้าน
มาจากแอฟริกาไม่มีใครกินเลยเหรอ
เหมือนกับอีสานจ๋าแต่ของเขาจะแบบเนื้อเขาจะเหมือนแบบ
แดง
ไม่ใช่อ่ะ
อร่อยใช่ไหม แปลกใจดีเหมือนกันไม่คิดว่าจะอร่อย
เด็กสาธิตนั่นแหละ
ยายช่วยกินหน่อยดิ
เด็ก
เหนียว
กินอีก ตอนนี้ก็ได้ เหลือทุกอันแล้ว
เธอรู้ไหม รู้ไหมที่กินเค็มมาหนึ่งร้านไปแล้วแบบอิ่มเลยอะแบบพอเลยอะแบบพอแล้ว
ต้องแบบนี้ไป
มีนัดตีแค่นี้เองเหรอ พอละ มีนัดเข้าไปตีนนทันนี่บ่อยไหมแต่ก่อน แต่ก็เคยเห็นแหละแวบ
ครั้งแรกที่ผมมาขอนแก่นผมได้ตีที่โรงพัน
ๆแต่ก่อนเราอยู่ที่ไหน
กรุงเทพ
อ๋อ
ย้ายย้ายมาตามแม่
อ๋อ
นี่จะกันเกม
ช่วงหนึ่งแล้วก็
กันนะ
หายไปแล้วก็กลับมาเล่นนี่แหละ
อืม
คนฟ้องว่ากูไม่อยู่ไม่มีใครเล่นเลย สงสัยเกมนี้มันเป็นพวกกู
นนทันจะมีแต่คนแก่นะรุ่นรุ่นพี่ขึ้นไปอ่ะ ใกล้เคียงกันอ่ะ สี่สิบกว่าสี่สิบกว่านี่เขาเรียกวัยรุ่นแล้วนะของขอนนทัน
แต่แข็งมากเลยนะ
แต่เขาก็เล่นสไตล์สไตล์โต้แหละแต่ก็มีคนแข็งเลยก็มี ช่วยต่ออะไรอย่างเงี้ย แข็งก็แข็งไปเลยแต่ว่าจะไม่ไม่ใช่สไตล์แบบแบ็คแข็ง
ใจร้ายอะไรขนาดนั้น
เขาชอบตีนานๆเขาชอบตีนานๆที่โน่น
เธอคนอื่นเขามาเอาอ่อนแล้วหน่อยแข็งแรง
เอาอะไรอ่ะ
พี่ป่วยพี่เลยไม่หนีมาตีพี่
โหไม่กินแล้ว
กัดกันลากเลย
แต่บ้านนี้หรือว่าจะกินได้เป็น
แต่มันก็จะไม่ค่อยมีมือหน้าไงพอตบไปปุ๊บมือหน้าทำอะไรแตะเฉยๆเขาก็เด้งไปข้างหลังแล้ว ก็ตบใหม่ก็วางอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมเพราะฉันอยากกินแล้วไม่ให้กินฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศฉันไม่ได้กินของอะไรมาตั้งเป็นสัปดาห์ยี่สิบสัปดาห์แล้ว
ไปไปมามาคนตบเยอะๆกลายเป็นแพ้ไง เพราะว่าที่โน่นมันเหนียวมากอยู่แล้วอ่ะเกมรับนี่คือเหนียวหนึบอยู่แล้วทุกคนแทบจะทุกคน
ก็จะบ้าตายแล้วเนี่ย
เออทำไมต้องไปทรมานตัวเองด้วยอ่ะ
เลย
แล้วพอฉันอยากกินแล้วไม่กินเรื่องเยอะจริง
เพราะว่ามันไม่มีมือหน้าที่เป็นมือหน้าจริงมือมือมือหน้าจริงๆอ่ะน้อย
ไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะคนนั่งรถอย่างเดียวแล้วคนเยอะ
เจอกันวันอังคาร แต่พี่นั่งให้หายเหนื่อยเลย
ไม่เป็นของงานเยอะมาก
เหนื่อยมาก
จะไปถามนะ มีบอลไหม น้องบอกว่าเดี๋ยวน้องไปคุย ก็ไม่ได้เยอะหรอ ไม่มีร้านไหนไหม กินกล้วยไหม
เหนื่อยจนไม่ไม่อยากกินอะไรสักพักต้องหายเหนื่อย
ไม่
ให้
อาทิตย์นี้ทำงาน
นี่ไงให้ชอบกินกล้วยไม่ใช่เหรอไนท์อ่ะ
เพราะว่าอาทิตย์นี้ก็ไม่เหมือน
ไม่ไปไหนไม่ลืมอะไรเนาะ
จันทร์ไปยี่สิบเจ็ดเลย
ไม่มีใครลืมอะไรนะ
โอ้
ไม่มี
เอ้ย
เอออาร์ต มี moment อย่างนี้ด้วย
อิลามก ไปไม่ต้องมาทำจ่อยหน้าเป็นหมาจ่อยเลยใครก็รู้ก็รู้ว่ามึงอะหมาจ่อย ไอหมาจ่อยเอ้ย
โอ้ ครับครับครับ
น้องไปแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ตามสบายเลยครับ
ใช่
เดินได้เดินได้ แต่ถ้าเล่นไม่โดนใครมันก็จะมีเสิร์ฟยิงเนี่ย แต่จริงๆอ่ะมันมันโอเคนะเสิร์ฟยิงเนี่ยมันทำให้เรา up skill พอไม่เสิร์ฟยิงเนี่ย มันก็
ก็รอเรียบได้
มันก็ไม่ เอ๊ะ มันก็จะทำให้เกมเราเป็นแต่แต่ จิ้มใช่ไหม แต่ถ้าพอมีเสิร์ฟยิงปุ๊บเราก็ได้ยืนห่างหน่อยเออเป็นเป็นวางหยอดอะไร บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออเพราะว่าจะจ้องไปจิ้มจิ้มปุ๊บก็ บีบ
ทำให้เรารู้สึกว่าเกมไหนที่มันมีลูกอย่างนี้ก็มันจะสนุกขึ้นด้วย
ใช่แล้วแล้วมันแล้วมันจะทำให้ฝึกลูกอะไรไหมถึงจะถึงจะมีถึงจะไม่มีเสิร์ฟยิงเราจะเล่นลูกพวก พวกขวาขวาขึ้นคอร์ดได้ดี ก็ลูกพวกกระโดดโผล่ไปอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเสิร์ฟยิงนี่เรายังทำได้เลยใช่ไหมพอไปเจออย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเหมือนกับ up skill อ่ะมือ แต่ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ปุ๊บ มันมันก็โอ้จริงๆบางที ที่เห็นฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะคือ ถ้าถ้าเขาไม่เล่นแบบเสิร์ฟหน้าคอยยัดข้างหน้าอย่างเดียวนะ เขาไม่มีอะไรเลยนะ ได้แต่ตีแรงแล้วก็คอยทิ่มข้างหน้าเข้า แต่จริงๆอ่ะ แบบจริงๆมันมีเสิร์ฟยิง เราไม่ต้องยิงอะไรยิงย้อยๆเนี่ยแหละเขาก็ตีไม่ได้นะ แล้วบางทีบางคนขาขวาอยู่หน้าเลยมือขวาอยู่หน้าขาขวาอยู่หน้าเลย ถ้าถามจริงๆถ้าเป็นจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่ออก
มันต้องยิงนะใช่ไหมเพราะคุณมาจ่ออยู่อย่างนี้แล้ว
ใช่ ส่วนจริงๆก็คือ หนัก
กลายกลายเป็นกลายเป็นว่าอะไรเราเราอยากเสิร์ฟหน้าเราก็ต้องโอ้โห ไม่มันก็ไม่ใช่ห้าสิบห้าสิบแบบพี่พี่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดชัวร์หรอกแต่เวลาพลาดแล้วมันอันตรายไง นะใช่ไหม แต่ถ้าไป
เคยเจอฝึกที่รับรับลูกอย่างนี้ไม่เป็นอ่ะแล้วแบบ สมมติเขายืนหน้าไม่เป็นเราเราก็เจอลูกเนี้ยเขาจะถอยทีเงี้ยอันตรายนะ
อืมใช่ บางทีแบบเออก็ไม่เป็นไรอ่ะเราเราเราก็รู้ของเราไงแต่ว่าแหมจริงๆแบบโอ้โหมายืนไม่ชิดเส้นหน้าอย่างเงี้ย
มันได้ที่
แล้วก็ นะแล้วเราเสิร์ฟอย่างเงี้ย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นอยู่ชัดๆแต่ว่าเป็นจุดอ่อนเลยนะ แล้วมันก็จะจะเลยเลยจะช่วงเวลาออกไปตบข้างหลังอะไรเงี้ย มันก็จะผิด pattern หมดแต่ว่าอาศัยว่าตัวเองเล่นอย่างนี้แค่ชินไงแต่จริงๆมันจะต้องเหมือนกับปุ๊บเราพลิกตบอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมมันก็จะขาดได้พื้นฐานพวกนี้ไป
ที่ที่ผมไปเรียนก็จริงๆมันก็มีหลายลูกอะที่ได้แต่บางทีก็แบบมันมันเวลามาเรียนรู้สึกว่าเจอลูกอะไรเราก็จะวิ่งได้แต่ว่าพอ่เรามาเจอเกมที่แบบว่าเสิร์ฟลูกแบบไม่ได้
ใช
ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรอ่ะ
เออ
ผมไม่ค่อยสนุกกับลูกแบบ
มันมันก็ขาด สีสันน่ะ
อ่าอ่าใช่
จริงๆมันต้องมีเสิร์ฟยิงเพราะเราเราก็ต้องโผล่ไปแก้นะแล้วก็มันเตรียมเล่นลูกอื่น โดนโดนดันไปข้างหลังแหลมๆเราทำไงเพราะเฉยๆหรือว่าจะตบมีจังหวะก็ต้องตบเปี้ยงหายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องได้ได้ได้เล่นพวกลูกพวกนี้เยอะไง แต่พอเป็น ยืนกันอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยไม่ได้ฝึกลูกว่าลูกขึ้นมาสั้นๆขึ้นก่อนแล้วต้องเร็วๆเป็นยังไง โอเคมันใช้อันนี้มันเป็นใช้ตอนลูกเสิร์ฟแต่จริงๆมันไปใช้ในเกมที่ไม่ใช่ลูกเสิร์ฟก็ ก็ได้ด้วยไง แล้วมันก็เหมือนกับว่าเอ้ยเราไม่ได้เก่งจริงมันเหมือนกับกติกามันช่วยเราเนี่ยใช่ไหม บางคนไปเสิร์ฟโฟอย่างเงี้ยเสิร์ฟโฟหลอกหน้าเสิร์ฟโฟแทงหลังเงี้ยเสิร์ฟโฟเนี่ยอันตรายกว่าเสิร์ฟ แบ็คแฮนด์อีกถ้าหลอกถ้าหลอกเสิร์ฟอะนึกออกไหมบางคนเสิร์ฟโฟหลอกข้างหน้าเสิร์ฟโฟเสียบข้างหลังเลยเสียบเป็นลูกดาบเลยกรรมการไม่จับแต่จริงๆอะแบ็คแฮนด์มันทำได้แค่นี้กับ ดีดข้างบนนะใช่ไหม
ผมผม ผมเคยเจอเสิร์ฟโบอะไรเงี้ยบ่อยกว่า อ่า flick serve
เออ ซึ่งจริงๆแต่ว่าเสิร์ฟโฟอ่ะมัน ก็ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมือเบาไงมันก็เลยไม่เท่าไหร่
นี่แหละแล้วผมผมผมไม่ค่อยชอบเกมที่แบบ เสิร์ฟโฟพอเสิร์ฟโฟปุ๊บโอ้ ยื้ออีกแล้ว มันไม่มีอะไรเล่นอ่ะ
บางที เออมันเล่นทื่อๆอ่ะเอาง่ายๆใช่ไหม เออพอเสิร์ฟโฟมาถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมีบ่อ ถ้าถ้าเราอ่าถ้าสมมติว่าพี่อย่างพี่เกิดพลิกอย่างเงี้ย ตบเปี้ยงเดียวอยู่เลยคือถ้าไม่รู้ partner เราก็เป็นบ่อเหมือนกันนะเรากัดฟันตบเปี้ยงเดียวอยู่เลย มันมันก็ไม่สร้างสรรค์เกมนะ
แต่เออผมสงสัยเหมือนกันคือตอนเล่นอยู่กรุงเทพเนาะผมก็ก็มีหลายลูกให้เล่นนะก็เขาเสิร์ฟหน้ากันก็มีแบบบางทีก็มีฟิกเสิร์ฟบ้างอะไรบ้าง
ถ้าไม่ถ้าไม่แข่งอะเขาก็มี flick serve ใช่ไหม ไอ้ flick serve เนี่ยมันเกิดจากการที่แข่งกันแล้วแบบไอ้พวกที่เอาเปรียบมากๆจริงๆแล้วมันเลยทะเลาะกันและประท้วงไง ประท้วงเลยนะมีเป็นเรื่องเป็นราวแล้วมันทำให้ โวยวายกันไงทะเลาะกัน มันเลยเปลี่ยนเป็นว่าถ้าแบบเนี้ย ต่ำมือต่ำๆเนี่ยให้เสิร์ฟหน้าอย่างเดียว
ผมนึกว่าเขาผมตอนแรกผมใจผมอะตอนแรกนึกว่าเขาก็มันอันตรายเขาก็เลยไม่ให้เสิร์ฟคือถ้าเสิร์ฟก็ทะเลาะกันนะครับ
ที่มันทะเลาะกันโต้เถียงกันต่อยจะต่อยกันนี่มัน แบน เฮ้ยไอ้นี่กรรมการเข้าข้างอะไรอย่างเงี้ย แต่สมัยก่อนอะตอนที่พี่ไปแข่งแบบเวทในกรุงเทพอะ เขานั่นเลยนะเขาให้ สมัยก่อนใช้กรรมการสมาคมเลยนะ แต่พอมันมีเยอะเข้ากรรมการยังไงมันก็ไม่พอ กรรมการไม่พอที่จะมาจับแล้วก็ไอ้คนจับก็จ้างกรรมการสมาคมค่าใช้จ่าย มันไม่คุ้มไม่มีกำไร แต่สมัยก่อนแบบเวทในกรุงเทพนี่ใช้กรรมการสมาคม
แล้วตอนหลังมาเหมือนคนที่จะเยอะขึ้นแล้วแข่งกันเยอะขึ้นด้วยกรรมการโต
ก็เป็นกรรมการกันเองไงก็ต้องตัดปัญหาอะไรที่จะทะเลาะกันง่าย ก็เลย
บางทีฟิกเสิร์ฟมันก็จะมีเรื่องอะไรที่แบบว่า อย่างอื่นด้วยที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับฟิกเสิร์ฟแบบความเชื่อก่อน
เออเออมันมันมันก็จะยุ่งยากไงแล้ว ถ้าถ้าเป็นกรรมการสมาคมก็จะบอกว่า move หมายความว่าคนคนรับเคลื่อนเคลื่อนตัวก่อนอะไรเขาเขาตัดสินได้หมดไง
อย่างไป รวมกัน
มันประท้วงมันเกิดจากประท้วงกันประท้วงกันแล้วทะเลาะกันโอ้โหทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราว
เกมมันก็เลยดูจืดไปเลย
แบบ เสิร์ฟอย่างเงี้ยสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามนั่นจริงๆอ่ะกติกาสากลอ่ะถ้าเราจับไม้ต่ำเนี่ย เราจะเสิร์ฟ ไม่เสิร์ฟไปข้างหลังก็ได้เสิร์ฟข้างหน้าแหลมๆแรงๆก็ได้นึกออกไหม จริงๆอ่ะ คนยังจะเข้าใจผิดว่า พอเสิร์ฟหน้ามันจะเป็นลูกโดดๆแต่จริงๆอ่ะกติกาสากลไม่ใช่สมัยใหม่ด้วยนะมันสามารถอย่างนี้ แหลมๆได้เลย แต่ห้ามเพียงแต่ว่าห้าม สมัยก่อนเขาจะห้าม ข้อศอกสูงกว่าข้อมือเราก็น่าจะทันนะ ทันแต่ตอนหลังเนี่ยคืออย่างนี้ได้ แต่ตอนหลังมีเอาละเริ่มจะเสิร์ฟต่ำได้บางคน เด็กน้อยอ่ะ เอาพลิกอย่างเงี้ย นึกออกไหมไม่ได้เสิร์ฟที่หัวลูก
ผมผมเจอผมเจอผมเจอ
ซึ่งจริงๆเนี่ยเข้าใจผิดอะไรบางอย่างนะคือเวลาเสิร์ฟอะเขาก็ยังเหมือนเดิมคือเสิร์ฟ ถึงจะถึงจะมือไม้ มือข้อมือสูงกว่าลูกได้อะแต่ไม้อะไอ้ลูกอะ ต้องเสิร์ฟที่หัวลูกอยู่ดี เพราะว่ากติกาที่ให้เสิร์ฟ ที่หัวลูกอะ มันมีมาตอนที่ เอ่อจีนเนี่ยเป็นคนคิดค้น เสิร์ฟที่ปีกเลยแล้วปั่นลูกกับตัว เอส เลยแล้วแล้วมันไม่สามารถเข้าไปหยอดได้นึกออกไหม
เล่นต่อไม่ได้
เลยเลยเลยกติกาสากลเขาก็เลยให้ ให้เสิร์ฟที่หัวลูก ต้องโดนหัวลูก แต่นี่บางคนแบบอย่างเงี้ยแล้วก็มืออย่างนี้คือเลื้อยไปเรื่อยแต่จริงๆกับมือเนี้ย มันต้องล็อกนะคือล็อกความสูงอ่ะ สายได้นิดหน่อยพอสายปุ๊บหยุดแล้วต้องเสิร์ฟแต่ไม่ใช่อย่างนี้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  แล้วก็ ไปปาดข้างๆลูกนะมัน มีเห็นไหมเห็นพวกเด็กสมัยใหม่ทำไหม
เห็นครับผมเคยโดนกับตัวเนี่ยคือ
ไม่ ซึ่งมันจริงๆมันไม่ใช่ไงคือระดับโลกอะให้มันสายไงเขาก็ยังเสิร์ฟแบบโดนหัวลูกไง แต่แต่คือไปจำของเขามาแต่จำได้ไม่หมดไง
ผมรู้สึกว่าเวลามันอย่างเงี้ยมันละเอียดรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแล้วคนที่มาจับใช้ดูจริงๆเขาแบบเขาก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ซึ่งมันอะไรอย่างมันก็ไม่ถูกต้อง
เออ ใช่ ซึ่งซึ่งจริงๆนะคือถ้าถ้าเราได้เล่นกับพวกมือที่เป็นมืออ่ะ มือพีขึ้นประมาณมือพีขึ้นน่ะ
ครับ
พวกนี้จะไม่มีเสิร์ฟตุกติกเลยเสิร์ฟดูธรรมดามากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ไม่ไม่มีมาบ่นเลยใครจะเสิร์ฟยังไง เพราะเพราะว่าเขาจะเสิร์ฟธรรมดามากเลย ถ้ามายืนจ่อๆเขาก็เสิร์ฟ ไม่ให้ลูกหยดแต่ถ้าเสิร์ฟมีสติอะนึกออกไหม มันก็แหลมแหลมนะแหลมแหลมไป
ใช่
เกิดจะไป
มุมมุมมุมประสานมันเล่นได้หมด
เออ ซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะ แค่ธรรมดาแล้วเสิร์ฟให้มันแบบหลากหลายนี่ก็เหลือเฟือแล้วไง
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องเออผมผมก็รู้สึกว่าจริงๆมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่
ทำไมมันต้องอย่างนี้เออเออ ไปจำมาเอ้ยแล้วพอคุณไปทำลูกอย่างนี้ได้ อ่ะคุณได้เปรียบแต่คุณจะไม่ได้ skill ไอ้พวกเกมที่ไม้สองไม้สามไอ้ไม้สามไม้สี่อ่ะไม้สามไม้ห้าอะไรได้เลยเพราะคุณไปไปฝึกไอ้ตรงเนี้ยไปกินเขา แต่จริงๆถ้ามันคุณเสิร์ฟธรรมดามาหนึ่งปุ๊บลูกต่อไปมาอย่างไงคุณคุณต้องเอาให้ได้อะไรอย่างนี้มันไปโฟกัสตรงนั้นดีกว่านะใช่ไหม
เตรียมสมองเรื่องสุ คือที่ผมไปสังเกตมาที่ผมเจอกับตัวจริงๆคนอย่างนี้เขาแบบเขาเสิร์ฟปกติไม่แบบไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย
พวกยิ่งเก่งๆอ่ะยิ่งเสิร์ฟธรรมดามากเลยจริงๆ ถ้าถ้าอย่างมากก็ ยืนบีบมุมนี้เกินใช่ไหมเสิร์ฟฉีกหนีไปเออก็ก็ต้องหาวิธีการนะแต่จะไม่มีมาเสิร์ฟ
อะไรลูกอะไร
เออ
เพราะว่านะผมรู้สึกว่าผมมาดูเขาแบบเสิร์ฟลูกเขาเสิร์ฟอะไร คือ จะ
คือคือไปนั่นแหละไปไปดูไอ้นี่มาเยอะไปดู
ไปเจอมาไปจำมาเยอะ
แล้วก็ไปจำมาผิดๆอะไรเงี้ย
ผมเปลี่ยนเสื้อผ้า
ครับตามสบายเลยครับ ปอดไม่เห็นเอาถ้วยมาตั้งโชว์ให้พี่ดูหน่อยเลย ไม่เอา
เกมสองแบบหมดแรงเลยครับรอบรอง เกมแรกยังสูสียี่สิบยี่สิบสิบ
แล้วไอ้นั่นไอ้นั่นมัน โดนฟ้องไปเลยเหรอคู่นั้นนะ
ใช่ โดนฟ้องแล้วก็ตบไปเลย
แข็งมันแข็งมันแข็งมากเลย
มันเล่นได้ทั้งสองมันตบได้ทั้งสอง
อ๋อมันมันก็ไม่ได้ว่าแข็งเลิศเลยแต่ว่ามันดีแต่มันก็ดีได้ทั้งคู่อ่ะใช่ไหม
พี่ต้นเรื่อง มาถึง
ยังไม่กลับเหรอครับ
น้องให้หายเหนื่อย พอถ้าเกิดเป็นหอบเลยแล้วคือเกมหนักๆไม่ก็ได้ จริงๆมันได้แหละแต่ต้องหาคนมา ช่วยไล่ตบ แต่นี่มันตีกันเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยมันเหนื่อยกว่าตี มันเหนื่อยกว่าปกตินะเพราะว่า partner เราบางทีมันเขาตีไม่ได้นะมันก็ตีถึงบางคนตีได้ก็ pattern มันผิดอะ ยิ่งตีคุณผู้หญิงยิ่งแย่มากเห็นไหมพอตีพอเขาจิ้มไปข้างหน้าปุ๊บแทนที่เขาจะเดินใช่ไหมเขาจิ้มปุ๊บแล้วเขาเดินออกไปข้างหลังข้างหน้าก็ทิ้งเลยโรยเราก็ต้องไปแก้ใช่ไหม
ก็เรา คือของของของผมก็ก็มีบ่อย ก็เข้าใจแต่ว่าถามว่าสนุกไหมก็สนุกแต่ว่ามันเหนื่อยเกิน
ก็ถ้าถ้าสมมุติว่าไม่หอบอ่ะถ้าถ้าไม่หอบอ่ะ
เล่นคนเดียว ครับ
ก็เอาอยู่นะแต่พอหอบปุ๊บพอมาเจอเกมอย่างนี้เข้ามัน มัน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 กินมันกินกำลัง แต่ถ้าตีกับคนเป็นปุ๊บมันปุ้งปุ้ง follow แล้วก็ไปแตะ สมมุติจะไม่ฆ่าเขาก็ได้อะแตะปุ๊บแล้วเราก็ยืนดักคอยเกี่ยวคอยวางนิดๆหน่อยๆเออ
ก็มีมีหลายท่าให้เล่นอันนี้เรามีอยู่ท่าเดียว
อันนี้มันปุ้งปุ๊บเอา เราเราแบบวางเคาะไปแล้วเราจะถอยก็ตบเองปรากฏว่า partner เราถอย ถอยยาวไปแล้วเอาแล้วตีไปแทนที่จะเอาลงกลายเป็นตีขึ้นแล้วแถมโชยอีกต่างหากโอ้โหทีนี้ โอ้โหโล่งเลยก็คือ
ไปต่อไม่ถูกเลย
ใช่คือสภาพร่างกายมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
พรุ่งนี้ตีไหม
ไม่ ทั้งไม่ฟิตแล้วโอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตีแค่อาทิตย์ละครั้งสองครั้งมันทั้งป่วยทั้งไม่ฟิตด้วยแหละ
แรกๆผมถึงมันหนักมากง่าย
เออเจออย่างเงี้ยเกมลักษณะเนี้ยโอ้มันไม่ไหว
ไปแล้ว
รีบไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แย่เท่าไหร่